หม่ามี๊สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี๊จะพามาทำพอกฉ่อยผัดเต้าเจี้ยวนะคะ หมูชิ้น ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้หม่ามี๊จะผัดผักเต้าเจี้ยวนะคะ เจียวกระเทียม ใส่หมูค่ะหมูชิ้น ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ ผัดหมูสุก พอประมาณแล้วก็ปรุงรสนะคะวันนี้ใส่ชูรสนิดนึง เต้าเจี้ยวค่ะเต้าเจี้ยว อันนี้จะผัดผักใส่เต้าเจี้ยวนะคะ ไม่ยอมออกเลย ตามด้วยซอสพริกค่ะ น้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำ เวลาหม่ามี๊ผัดผักหม่ามี๊จะชอบปรุงเครื่องก่อนนะคะปรุง ก่อนเอาผักลงอะค่ะ หม่ามี๊ไม่ชอบปรุงใส่เข้าไปเวลาเอาผักลงไปแล้วเพราะว่า มันไปกองติดกันอยู่ในผักค่ะเวลาคนมันติดอยู่ที่ใบผักเนาะ นี่สีสวยเลยเห็นไหม หม่ามี๊จะใส่ผักให้น้องนิดใส่พริกป่นนิดนึงนะคะ กินกับข้าวอร่อยอร่อย ผัดผักก็ยังใส่พริกป่นเนาะสุดยอดเหมือนกันเลยนะ สีสวยแล้วค่ะ หมูสุกแล้วใส่ผัก อันนี้คือผัก เขาเรียกอะไรอ่ะพอกฉ่อยอะค่ะ น้าไต้หวันเหรอ ใช่ไหมไอ้ที่หัวโตๆอ่ะ พอกฉ่อยอะค่ะ ใส่ลงไป อันนี้แค่2ต้นเองนะคะ ใหญ่มาก เมื่อวานหม่ามีไป เดินตลาดแล้วได้มา2มัด อันนี้ไม่ใช่ทรายไม่ใช่ดินนะคะ มันติดมาเป็นใบอยู่แล้ว คนให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดผักถ้าไม่ใส่พริกไม่ใส่อะไรแล้วมันจืดชืดอะเนาะ มามีอะแดปเอา พอกชอยผัด เต้าเจี้ยวค่ะ ปล่อยให้น้องสุกแป๊บหนึ่งเนาะ น่ากินมากค่ะ เห็นไหม พอกฉ่อยผัดเต้าเจี้ยวนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆแต่อร่อย เสร็จแล้วค่ะ